แล้วเราเปิดหมัดมาให้ทุกคนโอ้โหรุนแรงมากอืมหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage ทุกคนแต่ว่ามีใครตายนะโอเคมาก็ลาก่อนแล้วกันนะยิงขี่ไปนางวุ้จากเมทัลไนท์ไป ความเดิมจากตอนที่แล้วฮะทุกคนที่เราได้ทำการไปสุ่มตู้ตัวแดงมานะเราได้ทำการเกลือมาอย่างหนักเลยทุกคนคือไม่ถึงไม่เชื่อว่าเกลือทุกคนได้ราชาใจเกเรมาสองตัวเนาะ มาทำการไปรีวิวตัวละครนี้ดีกว่าทุกคนคือได้มาใหม่นะนี่เลยทุกคนเบลฟอยของเรานั่นเองนะอืมโบฟอยดิผมได้ทำการสนใจในตัวละครนี้คือผมไม่เคยมีมาก่อนไงคือเมื่อก่อนผมอยากได้มากเลยนะช่วงที่เกมเปิดแรกๆแต่ไม่ได้ครับทุกคนงั้นเราทำการไปรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคนเราทำการใช้เมทัลไนท์เนี่ยหรือโบฟอยของเราเนี่ยทำการไปแกล้งลูกกิลหรือว่า เอฟ ซี นี่เองครับเออเรามาดูคุณสมบัติก่อนดีกว่าทุกคนโจมตีคือห้าแสนฮะ เอช พี คือหนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็อัตรา critical เนี่ยคือสองเปอร์เซ็นต์คือการ buff เนี่ยคือผมสุ่มเมื่อกี้ทุกคนคือโคตรดีอะทุกคนดูดิต่อสู้โจมตีโจมตีแล้วก็ เอช พี โบนัสต่อสู้โอ้โหโคตรดีอ่ะไม่มีป้องกันเลยนะผมบอกเลยส่วนอุปกรณ์เนี่ยนั่นก็คือนี่เลยสารพัดของฮะทุกคนนะก็คือเป็นของของทุกคนนั่นแหละมาไหนซิคนไหนน่าแกล้งบ้าง คนไหนน่าแกล้งบ้างกระเป๋าสีทองนี่แกล้งจะเบื่อแล้วนี่เลยคนนี้เลยไอรักแฟดฮะทุกคนคลิปหนึ่งหนึ่งกับทีมไหมครับผมผมว่าผมไม่แพ้แน่นอนโอ้โหไม่แพ้เลยเหรออืมทีมนายนี่ก็ไม่เลวเนี่ยไม่เท่าหนึ่งเขากลับไม่เลิกเล่นมาโอเคในฮอมาเตอร์ผมเปิดก่อนเนี่ยใช่แล้วก็มาด้วยไงคือมันแน่สองตัวติดอ่ะเนี่ยไม่ได้ทุกคนต้องมาด้วยนะ มาต่อธรรมดาไปเลยนี่ไงล่ะโอเคมาแล้วก็ทำการเฉาะมาหนึ่งที่แล้วเราเปิดบัตรมาให้ทุกคนโอ้โหรุนแรงมากอืมหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage ให้ทุกคนแต่ว่ามีใครตายนะโอเคมาก็ลาก่อนแล้วกันนะยิงขี่ไปนางวุ้จากเมทัลไนท์ไป โอ้โหสองล้านสองแสน damage ทุกคนได้ดีกว่าสีแดงสองตัวนี่ถือ meta เก่าเลยฮะทุกคนที่มีเมทัลไนท์ทำกันหัวสีแดงนะทุกคนโอเคถือว่าเดียวเรื่องมา ที่ขึ้นแสงมาแล้วงั้นเหรอเอออึดใจไว้เพื่อน มาแล้วเมทัลไนท์ใจะเย็นอย่าพึ่ง เออ ป้าหนึ่งทีฮะโอเคดีคิดที่เข้าด้วยไงเดี๋ยวว่าไม่ตายไง เออเรียบร้อยทุกคนไม่เหลือนะแพ้นะมาได้ลินเลยกัน มาโอเคผมเปิดก่อนทั้งทีมเลยไงรอบนี้โอเคมาแต่ธรรมดาไป ป้าหนึ่งทีฮะไม่ได้เอาคอมด้วยไง โซเชียนมา อ๋อลืมไปทุกคนขอมีนี่นะเป็นแบบไอ้อะไรนะพลังแฝงไหมพลังแฝงที่มันใช้ติได้สองรอบอ่ะเออ ผมก็ได้ทำการขอวิธีเขาไปให้เขาสอนนะว่าต้องใส่อะไรบ้างนะใส่แผ่นเลือดเย็นนะทุกคนหกช่องมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันขี่ไปนำก็ต่อไป สวยแล้วฮอโช ปังมันงาโอเคฮะสามเราแสนโอ้โหตายเลย ตายเลยงั้นเหรอโอเคฮะก็ถือว่าใช้ได้ไอรักกับเควสสึต่อเลยดีไหมส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ชื่อคนที่ตั้งชื่อแบบไอรักอะไรพวกนี้เนี่ยจะโดนผมแกล้งบ่อยนะทุกคนโอเคคนนี้แหละคนนี้แหละคนที่อยู่ตระกูลผมเนี่ยคือจะมีชื่ออยู่ใช่ไหมล่ะบางคนใส่ชื่อบ้างไม่ใส่ชื่อบ้างก็ไม่เป็นไรครับคุณไม่ว่ากันนะแต่คนที่มีชื่อเนี่ยอันนี้แหละผมชอบแกล้งบ่อยอืมคือมันดูงั้นไม่รู้อ่ะมันน่าน่าแกล้งอ่ะนะมาเขียวๆนู้นจะไปท่านไหนไปฮะ ป้ามันไงโอเคฮะโอเคสีด้านหน้าเม็ดตายหมดเลยโอเค ผมไม่ได้แกล้งนะทุกคนใช่ผมไม่ได้แกล้งนะผมเรียกโอ้โหแปลว่าแล้วเหรอ อาลาตอมีทำไมคุณไม่โอ้โหไม่ออนเลยเหรอโอเคฮะทุกคนข้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะพื้นที่ไม่พอจริงฮะทุกคนโอเคฮะงั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผมมาดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนผมไม่ได้แกล้งเลยทั้งนั้นนะ ใช่ไหมโบฟอยอืมโบฟอยนะโอเคฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม อ่าเมทัลไนท์ก็เป็นคนที่ขี้งอนในเรื่องนะใช่น่าจะใช่นะเป็นคนที่ที่ขี้น้อยใจประมาณนี้นะ
愉快消えて。